สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าวันนี้พบกับนินิวอีกแล้วนะคะ ที่เต็นท์ KUM รถสวยสาขาโคราชค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถคันเล็กๆ เข้าตอกซอกซอยได้นะคะ ใช้บรรทุกกรวดหินดินหรือทรายค่ะ เป็นคันนี้เลยค่ะ HINO ดัม3คิวเครื่อง 150 แรงนะคะ รถปี 61 ค่ะ กระบะของน้องนะคะจะยาว 3.1 เมตรค่ะ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆรถกันนะคะ ค่ะคุณลูกค้ารถดั้มคันนี้สวยมากใช่ไหมคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมคัสซีสวยค่ะ ราคาของรถคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 550,000 บาทเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะเครดิตดีนะคะ จะได้เงินติดล้อนะคะ ราคาอยู่ที่ 600,000 บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถคันนี้นะคะ ติดต่อมาที่นินิวนะคะ 0985497559 หรือจะมาดูรถที่เต็นท์ KUM รถสวยสาขาโคราชนะคะ เต็นท์จะอยู่ติดกับถนนบายพาสค่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ